สวัสดีค่ะ เอส พี Family พรพร คลิปวิดีโอนี้พาชมสถานที่ก่อสร้างอุโมงค์ดอยหลวงค่ะ เก็บภาพตรงนี้บริเวณออฟฟิศแล้วก็ที่พักของพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ค่ะ นี่เขตก่อสร้างรถไฟรางคู่ บริเวณนี้ก็เป็นเส้นทางที่ก่อนที่จะถึงอุโมงค์ค่ะ ก็มาบ่อยๆ แต่ไม่ได้เก็บภาพมาฝาก วันนี้ถือโอกาสเก็บภาพมาฝากค่ะ อันนี้เก็บภาพวันที่หนึ่งตุลาคม สองห้าหกหก นะคะ ก็เก็บภาพบริเวณนี้ก็คือหน้า หน้าปากอุโมงค์นะคะ ก็มีการทำงานของรถบรรทุกเครื่องจักรรถขุดก็ยังอยู่มีการทำงานกันอยู่ค่ะ วันหยุดเขาก็ไม่หยุดทำงานค่ะนี่ภูเขาตรงข้างหน้านี่คือปากอุโมงค์ค่ะ ก็จะมีสองช่องนะคะ เป็นอุโมงค์เพราะว่าเป็นรถไฟทางคู่ค่ะ ก็คือมีสองทางวิ่งสวนกันเลย ก็มีอุโมงค์สองข้าง ก็ประมาณนี้ค่ะ อุโมงค์ฝั่งนี้ ได้เก็บภาพมาฝากกัน เดี๋ยวไปดูอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็เดินทางจากปากอุโมงค์ฝั่งนี้ไปถึงปากอุโมงค์ฝั่งนู้น ระยะทางก็ ถ้าเป็นอุโมงค์ก็คือ สามกิโลครึ่ง แต่ถ้าเป็นถนนคือ สี่กิโลโดยประมาณค่ะ ก็เดี๋ยวพาไปชมอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดินทางไปด้วยกันเลยค่ะ นี่ตัดภาพมาบริเวณ นี้ก็คือเขตก่อสร้างของ ปากอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็ เดี๋ยวไปเก็บภาพจาก มุมที่เห็นปากอุโมงค์อีกด้านให้ชมนะคะ นี่ค่ะ อุโมงค์อีกฝั่งหนึ่งก็จะประมาณนี้ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ นำมาฝากกันแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ